เราผ่านได้หรือเปล่า ง่ายๆแบบนี้ฉันเพิ่มไม่ได้จ้ะ คืนนี้
あの日のままでなくして
เร็วมาก
しまわないように言葉に託した
เฮ้ย
想い君に届けて
เกือบแล้ว
光を追い続けたあの日のままで
ปุ่นอยู่ไหนอะเราไม่มีปุ่มวันเนี้ย
しまわないように
อ๋ออยู่นี่
この胸に秘めた想い君に届けて
ลืม เราชนะแล้วเนี่ยอันนี้ด่านง่ายๆ สวัสดีครับเสียงจิมตอนนี้เขาเล่นเกมโหมดโดดจานเย่เล่นคนเดียวนะ โหมดโดดเนี้ยเล่นคนเดียวจ้าดูฟรีตั้งนาน เราผ่านได้หรือเปล่าไม่รู้นะปรับเปลี่ยนต่อปรับแฟน รอหน่อยปรับเฟนหน่อย เพราะว่าเราผ่านได้หรือเปล่า อันนี้ง่ายนะแต่ว่านะ มีการจำกัดนะ อืม ไว้ไว้ เกือบตาย เล่นคนเดียวจ้ะเล่นกะโดดนะ เพราะว่าแบบแบบนี้อะ แบบนี้ฉันเคยไม่ได้จ้ะ คืนนี้เธอไม่ได้นี่เล่นคนเดียวนะจริงๆ จริงต้องเชิญไม่ได้นะเชิญนิกไม่ได้ แต่ อืม อืม ว้าย ช้าหน่อยเพราะว่า เร็วมากจ้าไม่ดี ช้าปันจาเนี่ย ว้าย เฮ้ย อ่าปุ่มเหรอ โอ้โห หรือว่า โอเคกระโดดแล้ว อันนี้ยาก
ผมควรไม่อยู่ที่อื่นแล้วนะ เฮ้ยอะ
อืม เป็นสามแน่
เออ พอไม่มีค่าคนเนี่ย
ว้าย โอเคผ่าน ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ บังเอิญ ได้แล้ว เฮ้ยปุ่มอยู่ไหนอะเราไม่มีปุ่มอ่ะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ไงลืมไป เราชนะแล้วเนี่ย อันนี้ต่างง่ายๆ สาม สอง หนึ่ง ชนะ ผู้ฟังแบบ โอเค ใครชอบแบบนี้จบแล้วจบแชร์จบฮาฮาจบกินนะ บ๊ายบาย ยอมไหม จำแน่ยอมแล้ว ห้าสองห้าพันปี อ่ะใครชอบคลิปนี้จดใจจดแชร์จดพาให้กินเนี่ยบ๊ายบายที่นี่ ให้นะบ๊ายบาย